สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจ้ามาพบพ้อกับช่องสาวลาวพัดทินคือเก่าจ้า
สบายดี
มาจ้ามื้อนี้มากับมาเปิดนี่เลยจ้า
แจ่ว
แจ่วแมงดาแจ่วแมงดา
แมงดากับ ข้าวใส่ปลานำ
แจ่วแมงดาปลาแห้งจ้ะแล้วก็ผักลวกแล้วก็มีมะเขือสดแล้วก็มีหน่อไม้ต้ม
สั่งเอา มีแตง
มีมะแตงแล้วก็มีหน่อข่าจ้ะพี่น้อง มาจ้ะอย่าเว้าลายยายกันห่างจะมากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ะ ให้หน้าให้ตาไปด้นเลยจ้ะพี่น้องบ่มีเวลาเลยจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องสาวลาวพัดถิ่นด้วยจ้าเด้อ
หอม
ก็ขอบมกขอบใจ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาไอ้น้องชุกคู่ชุกคนด้วยจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมว่าจะเป็น เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ก็อย่าเด้อค่ะ ขอบมกขอบใจหลายๆจ้ะเดี๋ยวมีเวลาว่างๆเดี๋ยวจะตามไปจ้า มาจ้ะมากินนำกันจ้ะ บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย มีเวลามาอัดให้เบิ่งนะจ้ะ มาเด้อมาเด้อ น้อยจ้อง แซ่บ น้ำมันหมูผักมาให้
มะเขือ
ก็ขอโทษขออภัย หมู่ทุกคนด้วยจ้ะ แต่ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ครับ ผักขม ผักให้โอ้ยแม่นบ่
ไฟหุ่ม
ผักหุ่ม
ขอให้
บ่ไอ้ผักขมค่ะ อันนี้ผักอีหุ่มจ้ะ ผักขมบ้านเฮาเอิ้นผักหยัง
กับผักขม ผักขมหน่อย
แซ่บพี่น้อง
ก็ตอนหิวข้าวแล้ว
มาจ้ะ กินนำกันยัง ก็บ่เข้าใจพี่น้องทุกคนเลยจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมให้ช่องชาวลาวฮกซินนะจ้ะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าจ้ะ ก็บ่เข้าใจหลายๆจ้ะ แซ่บพี่น้อง แต่บ่ค่อยเผ็ดนะ แจ้วแมงดาแชบๆ ราคา หมา
เอ๊ะขึ้นจะมอง
ค่ะ ราคาหวานหวาน ออกหวานหวาน นั่งรอนั่งรอ ค่ะพี่น้อง
แกงขี้ไก่ก็แซ่บนะครับผักอีหมเนี่ยแกงขี้ปลาก็แซ่บ
มีผักหลายผักด้วยเด้อพี่น้อง ผักเป็นหยังเขาเอิ้นผักอิหยังออมแซบหรือหยังบ่ฮู้
ออมแซ่บ
แต่เขาเอิ้นว่าออมแซบแต่บ้านเฮาจะเขาเอิ้นผักอิหยังบ่จัก ผักขม เบียร์เท้า รส หมาพี่น้องเอ้ย กวนค่ะ
หมามากินข้าวเหนียว
หมาลาว
บ่เผ็ดเนาะ
แซ่บ <coughs> จักผักอิหยังไง สารพัด
ผักยังมีในสวนเก็บมาหมด
แซ่บ โอ้ย แจ่วแมงดา แจ่วแมงดา ยากแท้พี่น้องเอ้ย กินก็ได้ หมดแจ่วไปถ้วยหนึ่ง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ
ของช่องสาวลาวพลัดถิ่นจ้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มีเวลาก็ นี่แหละจ้าสิมา <coughs> ขอโทษพี่น้อง มีเวลาก็สิมาอัดคลิปให้จ้าพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจ หนึ่งคอมเมนต์ เอ้ย
หนึ่งไลค์
หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจจ้ะพี่น้อง หนึ่งติดตามก็หนึ่งกำลังใจได้จ้ะ ขอมาขอบใจทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามด้วยจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย